การเป็นนักเขียนเป็นเหตุผลที่สำคัญให้เราเข้าใจว่าทุกอย่างเริ่มต้นจากการอ่านหนังสือเป็นสิ่งที่เป็นตัวประกายให้นักเขียนมีแรงบันดาลใจในการเขียนเรื่องราวของตนเองการอ่านเป็นทักษะที่สำคัญและเป็นส่วนหนึ่งของการเขียนซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่สามารถถอนฉายได้ว่าการเป็นนักอ่านจะช่วยให้งานเขียนของนักเขียนลุ่มลึกขึ้นหนังสือเหล่านี้มอบแรงบันดาลใจจินตนาการและคลังศัพท์ที่มีมากมายให้กับนักเขียนในการเขียนงานการเป็นนักเล่าเรื่องชั้นยอดในวันนี้เริ่มต้นจากการอ่านหนังสือที่เป็นตัวประกายให้เข้าใจวิถีชีวิตและมนุษย์ใน โลกนี้วันนี้เราจะมาดูกันว่านักเขียนหลายคนอ่านหนังสืออะไรบ้างที่ช่วยให้งานเขียนของพวกเขาลุ่มลึกขึ้น มิน นริศพงศ์ รักวัฒนานนท์ มินเป็นนักเขียนที่มีรางวัลซีไรต์จากเรื่องด้วยรักและภูพังซึ่งเป็นหนังสือรวมเรื่องสั้นที่พาไปสำรวจบาดแผลในครอบครัวเชื้อสายจีนหนังสือนี้ช่วยให้มินเข้าใจว่าชีวิตมีสิ่งที่ขาดหายไปและสิ่งที่ต้องตามหาจึงเลือกอ่านหนังสือของ Haruki Murakami Haruki Murakami ซึ่งเป็นนักเขียนชื่อดังชาวญี่ปุ่นมินกำลังอ่านหนังสือ The City and Its Uncertain Walls ของ Haruki Murakami ซึ่งเป็นเล่มล่าสุดของเขามินเชื่อว่าแกนใหญ่ของหนังสือนี้คือการเล่าเรื่องของคนที่ชีวิตไม่มีปัญหามากมายแต่มีสิ่งบางอย่างที่ขาดหายไปในชีวิต และในขณะที่ตามหาสิ่งนั้นคนเหล่านั้นจึงต้องปล่อยให้กระแสชีวิตพัดพาตัวเองไปและใช้ชีวิตตามสัญชาตญาณและการชักจูงของจิตใจที่อยู่ลึกลงไปซึ่งมินเชื่อว่ามนุษย์ควรปล่อยให้ชีวิตอยู่ใน state go with the flow เหมือนนี้บางครั้ง มินเชื่อว่าเล่มนี้อาจจะไม่ให้แรงบันดาลใจในการเขียนแต่มันให้แรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตมากกว่าเพราะมินเชื่อว่าตอนนี้มินอยู่ในสภาวะชีวิตที่เหมือนกับตัวเอกในเรื่องคือกำลังตามหาบางอย่างแต่ไม่รู้ว่าสิ่งนั้นคืออะไรทำได้เพียงเชื่อมั่นและมุ่งไปข้างหน้าเท่านั้นมินมีงานหนังสือใหม่2เล่มคือแมวดำตัวแรกของชีวิตที่เหลือและ 4600 and More ระยะต่างระหว่างกันทั้งสองเล่มนี้มีเรื่องราวที่สะท้อนความเป็นมนุษย์และความสัมพันธ์ของคนสองคน ประเสริฐศักดิ์ ปัดมริด ประเสริฐศักดิ์เป็นนักเขียนที่มีนามปากกาสีพรำและเคยได้รับรางวัลซีไรต์จากเรื่องกี่บาทซึ่งเป็นนิยายสะท้อนการกดทับเรื่องเพศและวัฒนธรรมท้องถิ่นประเสริฐศักดิ์ชื่นชอบหนังสือสารคดีและหนังสือจากนักเขียนโนเบลชาวเกาหลีหนังสือที่เขาอ่านจบล่าสุดคือ Vegetarian ของ Han Kang ซึ่งเป็นหนังสือที่มีประเด็นความรุนแรงและเข้มข้นทำให้เหมาะกับคนที่อยากอ่านประเด็นเฟมินิสต์หนักๆที่สะท้อนปัญหาความไม่เท่าเทียมกันทางเพศการใช้ภาษาและการเล่าเรื่องของ Han Kang ทำให้ผู้อ่านเข้าไปสำรวจประเด็นหนักๆและด้านมืดในจิตใจมนุษย์ และสะท้อนด้านมืดในจิตใจของผู้อ่านเหมือนกันทำให้ประสบการณ์การอ่านสนุกมาก ประเสริฐศักดิ์มีงานหนังสือใหม่เล่มแรกคือนาคาร้องไห้ซึ่งเป็นรวมเรื่องสั้นเกี่ยวกับอีสานและนิยายวาย Ghost Me Free Wi-Fi หลอกได้แต่จ่ายด้วยทั้งสองเล่มนี้มีเรื่องราวที่สะท้อนความเป็นมนุษย์และความคิดเห็นของประเสริฐศักดิ์ ลี้ จิดานันท์เหลืองเพียรสมุทร ลี้เป็นนักเขียนอายุน้อยที่สุดที่เคยได้รับรางวัลซีไรต์จากเรื่อง สิงโตนอกคอก และเป็นเจ้าของนามปากกา เรือในมหาสมุทรงานเขียนของลี้เต็มไปด้วยจินตนาการและโลกสมมติแต่ยังคงสะท้อนความเป็นมนุษย์อย่างเต็มเปี่ยมหนังสือที่ลี้ชื่นชอบคือหนังสือสยองขวัญที่เต็มไปด้วยอารมณ์และความรู้สึกลี้กำลังอ่าน สิ่งที่สิงสู่ของมิสเตอร์ชินโซซึ่งเป็นหนังสือที่นักรีวิวบอกว่าน่ากลัวมากๆลี้เชื่อว่าหนังสือนี้เหมาะกับคอหนังสือสยองขวัญและมีแรงบันดาลใจให้ลี้อยากเป็นนักเขียนเก่งๆเหมือนนักเขียนนี้ ลี้ยังอ่าน เสียงเพรียกจากคทูลู ของสำนักพิมพ์เวลาซึ่งเป็นหนังสือที่แนวเฉพาะกลุ่มสุดๆและเป็นเรื่องที่ลี้ชอบมากๆซึ่งเป็นเรื่องสยองแห่งดันวิทที่มีความน่าเอ็นดูในสายตาของลี้ลี้มีงานหนังสือใหม่เล่มใหม่คือเจ็บเกินจำรักหนักเกินลืมรอยซึ่งเป็นเรื่องราวของหญิงสาวที่ได้รับบาดแผลจากความสัมพันธ์ครั้งเก่าและกำลังพยายามเยียวยาบาดแผลด้วยดวงใจสุดร้าวราน เบส กิตติศักดิ์คงคา เบสเป็นนักเขียนนิยายสืบสวน กาศักดิ์อังคาดซึ่งเป็นหนังสือขายดีที่หลายคนพูดถึงการเขียนของเบสมาจากการอ่านหนังสือหลากหลายแนวโดยเฉพาะนิยายวิทยาศาสตร์ประวัติศาสตร์และ Non-Fiction ที่มีไอเดียแปลกใหม่หนังสือที่เบสกำลังอ่านล่าสุดคือร้อยตำนานสยองที่มีผมตายแค่คนเดียวของแอนจีเมโทโนซึ่งเป็นหนังสือมังงะแบ่งออกเป็นเล่มละ10เรื่องรวม10เล่มหนังสือนี้มีบรรยากาศความสยองขวัญและปมหักมุมที่เบสชื่นชอบหนังสือนี้เหมาะกับคนที่ชอบงานแนวสยองขวัญหักมุมอ่านง่ายและจบไวแต่เบสชื่นชอบประเด็นด้านภาพใหญ่และ IA ดียอของเรื่องมากกว่าทำให้เบสหยิบหนังสือนี้ขึ้นมาอ่านเพราะเป็นเรื่องที่เด็กชายจะทำอัตวินิตบาตกรรมแต่เปลี่ยนใจมาเล่าเรื่องผีแทน เบสมีงานหนังสือใหม่คืออัชริเยนซึ่งเป็นนวนิยายละ